สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับแม่สายชอบปลูกค่ะ มื้อนี้แม่สายก็สิมารื้อต้นถั่วฝักยาวค่ะ ต้นถั่วฝักยาวที่แม่สายปลูกใส่กล่องโฟมกับปลูกลงดินเนาะค่ะ อายุถั่วฝักยาวเพิ่นก็ได้สามเดือนแล้วค่ะ เพิ่นก็ถึงเวลารื้อแล้วค่ะ ที่จริงถั่วฝักยาวเพิ่นก็ยังมีหน่วยอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่หลายแล้วค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เพลี้ยก็หลายหลายค่ะ เพลี้ยโตดำดำค่ะ เกาะอยู่ตามต้นถั่วฝักยาวแล้วก็หน่วยเพิ่นที่เกิดมาใหม่เนาะค่ะ แม่สายก็เลยต้องมารื้อต้นถั่วฝักยาวออกเลยค่ะ เพราะว่าเพลี้ยหลายแรงเนาะค่ะ รื้อต้นถั่วฝักยาวมื้อนี้แม่สายก็สิเอาค้างเพิ่นออกนำค่ะ เพราะว่าแม่สายก็บ่ได้ปลูกต่อค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนบ่ตกเนาะค่ะ ดินเพิ่นก็แห้งเนาะค่ะ แม่สายก็เลยว่าสิหาแตงโมมาปลูกใส่กล่องโฟมไว้ค่ะ แม่สายก็อยากทดลองปลูกแตงโมไว้เบิ่งเนาะค่ะ เทื่อแตงโมเพิ่นทนแล้งได้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็แล้งหลายเนาะค่ะ ฝนบ่ตกมาเลยค่ะ มีแต่ลมกับแดดค่ะ แต่ว่าแม่สายก็ต้องรื้อต้นถั่วฝักยาวออกก่อนเนาะค่ะ แล้วก็ตากดินไว้จักห้ามื้อค่ะ แม่สายจั่งสิเอาแตงโมมาปลูกใส่กล่องโฟมไว้เนาะค่ะ ถั่วฝักยาวที่แม่สายปลูกลงดินกับปลูกใส่กล่องโฟมเนาะค่ะ ก็ได้เก็บกินเพิ่นทุกมื้อเลยค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยดกปานใดค่ะ เป็นถั่วฝักยาวปลอดสารค่ะ รสชาติก็แซ่บเลยค่ะ เนื้อเพิ่นก็แน่นแน่นค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าฝนแม่สายจั่งสิปลูกใหม่เนาะค่ะ เพราะว่าปลูกช่วงนี้ก็รดน้ำบ่ไหวค่ะ ทีนี้แม่สายก็สิรื้อค้างออกเลยค่ะ ค้างไม้บางอันเพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงแล้วค่ะ เพิ่นถูกแดดเพิ่นก็ผุเนาะค่ะ แม่สายก็รื้อเอามากองไว้ก่อนค่ะ แต่ว่าไม้ใดที่เพิ่นยังแข็งแรงใช้ได้แม่สายก็สิเอาไว้ใช้อีกอยู่ค่ะ ก็เอามากองไว้ก่อนค่ะ ดึงต้นถั่วฝักยาวออกนำเนาะค่ะ ดึงก็ดึงง่ายง่ายค่ะ เพราะว่าดินเพิ่นก็แห้งค่ะ ทีนี้แม่สายก็สิตากดินไว้ก่อนจักห้ามื้อเนาะค่ะ แม่สายจั่งสิเอาแตงโมมาปลูกค่ะ แม่สายก็สิไปรื้ออีกทางนั้นเนาะค่ะ ทางที่ปลูกลงดินค่ะ ตัดใบต้นถั่วออกก่อนค่ะ เพลี้ยโตดำดำก็หลายหลายค่ะ เกาะอยู่ตามต้นถั่วตามใบถั่วค่ะ เพราะว่าทางนี้ถั่วฝักยาวเพิ่นก็ยังออกมาอยู่ค่ะ เพลี้ยก็เลยหลายเลยค่ะ เพลี้ยมาเกาะตามถั่วฝักยาวที่เกิดขึ้นมาใหม่ค่ะ นี่ค่ะ เพลี้ยหลายเลยค่ะ ทีนี้แม่สายก็สิรื้อค้างถั่วฝักยาวออกเลยค่ะ บางไม้เพิ่นก็ผุแล้วค่ะ เพราะว่าไม้เพิ่นก็ตากแดดเนาะค่ะ บางไม้เพิ่นก็ยังแข็งแรงอยู่ค่ะ ไม้ใดยังแข็งแรงอยู่แม่สายก็สิเลือกไว้ใช้งานอีกอยู่ค่ะ ก็รื้อมากองกันไว้ก่อนเนาะค่ะ แดดก็แรงแรงค่ะมื้อนี้ ดินก็แห้งเลยค่ะ แม่สายก็รื้อต้นถั่วฝักยาวรื้อค้างออกเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะ ที่ติดตามที่รับชม ที่ให้กำลังใจค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายชอบปลูกแหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ